สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันรัชนีศรีพลจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศของที่นี่เลยค่ะ ศูนย์พัฒนากีฬาราชนาวีศาลายา จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นบรรยากาศความร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมากับภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมกิจกรรมสัมมนาหลักสูตร สี่ เอส ค่ะของสยามดีน่าซึ่งเราจะได้รู้จักกับบริษัทนี้ว่าเขามีกลยุทธ์ทางด้านการตลาด มีวิสัยทัศน์ทางด้านการบริหารทั้งระบบของเขาอย่างไร ถึงทำยอดขายได้มากมาย แล้วก็ในระยะเวลาที่สั้นมากๆ ก็คือแค่ สอง เดือนเองค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จแล้วกิจกรรมของเขาน่ารักและสนุกสนานอย่างไร เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปร่วมชมพร้อมๆกันตามรัชนีมาเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราอยู่ในบรรยากาศของงานนะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่ศูนย์พัฒนากีฬา ราชนาวีนครปฐมนะคะ ซึ่งวันนี้งานสำคัญมากๆค่ะ เราจะมาร่วมกับสยามดีน่ากับหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือหลักสูตร สี่ เอส S ที่หนึ่งก็คือ Start Up สยามดีน่า Success แล้วก็ System ซึ่งวันนี้เราจะมาไขเรื่องราวต่างๆ กับสยามดีน่ากันว่าเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มที่ท่านแรกนะคะที่เราจะมาพูดคุยกับท่านนะคะ ท่านคือคุณเวทิศศักกูล พชรอัศวกาลนะคะ ขออนุญาตสวัสดีท่านก่อนนะคะค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ซึ่งท่านเป็นประธานสยามดีน่าอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือคุณภัททิยาพรรณ์นะคะ พชรอัศวกาล ซึ่งท่านเป็น ซี อี โอ คนเก่งของสยามดีน่านั่นเองขออนุญาตสวัสดีค่ะค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะมารู้จักก่อนค่ะว่าสยามดีน่าเนี่ยมีที่มาอย่างไร ซึ่งหลายๆท่านคุ้นเคยแล้วค่ะว่าเป็นบริษัทที่เริ่มมีชื่อเสียงแล้วค่ะ แต่ว่าต้องถามลึกๆ แล้วก็คุยกันในส่วนของการรู้จักให้มากขึ้นว่าโดยเฉพาะนะคะท่านเป็นดีกรีของนักบริหารทางด้าน product ต่างๆ ที่สร้างชื่อเสียงมากมายเลย เดี๋ยวมารู้จักกับท่านกัน ก็คือจะถามท่านว่าสยามดีน่านี่มีที่มาอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ อ่าบริษัทนะครับก็บริษัท Yes I Can Group นะครับสยามดีน่านี่ก็คือเป็นอ่าสินค้าตัวหนึ่งนะครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่อ่าเราได้อ่าผลิตขึ้นมานะครับใช้โรงงานผลิตขึ้นมาเพื่ออ่ามาตอบโจทย์อ่ากับสุขภาพของทุกๆท่านอ่าทั่วโลกเลยก็บอกว่าได้นะครับว่าก็คือบริษัท
อืม ค่ะ
Yes I Can Trading นะครับอ่าก็คือ Yes I Can Group เป็นผู้ จำหน่าย ที่เป็นครีมนะครับเป็นครีมบำรุงสุขภาพ
อืม
กับร่างกายของ
อืม
คน
ค่ะ
หรือของ ทุกคนที่
ค่ะ
ได้สัมผัสนะครับว่า ครีมตัวนี้ จะช่วยเรื่องสุขภาพอย่างไรนะครับก็คืออันนี้คือที่มาที่ไปสยามดีน่าก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ที่เรา เกิดขึ้นมาเพื่อมาตอบโจทย์นะครับให้กับ
อืม ค่ะ
ทุกคนเรื่องสุขภาพนะครับตั้งแต่
ค่ะ
ปลายเท้า
อืม
ถึงเส้นผม
ค่ะ
สินค้าสยามดีน่าของเราเนี่ยเพิ่งเกิดได้ก็คือ
อืม
สองเดือนนะครับก็
อ๋อ ค่ะ
วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานี่ก็คือครบสองเดือน
ค่ะ อ๋อ
ของปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้ส่งไปที่ประเทศจีนนะครับ
อืม
สั่ง
อ
มากพอสมควรืนะครับ
ม ถือ ถือว่าเติบโตเร็วมากนะคะ
ครับเร็วมากครับเร็วมาก
ค่ะ แล้ว ท่านก็เป็นมือหนึ่งในเรื่องของการบริหารการตลาดด้วย มีเคล็ดลับหรือว่า เอ่อ ยังไงบ้าง ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดสิคะ
ครับก็คือ ตัวของ ตัวตัวของ ผมเองนะครับก็อยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาก็สามสิบกว่าปีนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราได้รู้จักกับครีมตัวนี้ที่ผ่านมาก็คือประมาณหนึ่งปีแล้วเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเราเห็นว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยสยามดีน่าเนี่ยมันจะสามารถตอบโจทย์ให้กับ ทุกคนได้เราก็เลยต้อง ผลิตขึ้นมาแล้วปัจจุบันนี้
อืม
ก็มีคนได้ใช้กันก็ถือว่าเยอะนะครับปัจจุบันนี้ก็ออกไปแล้วประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นกว่าหลอดนะครับที่
โอ้โฮ
สินค้าตัวของสยามดีน่านะครับ
ค่ะ
โดย การนำพาของ บริษัท Yes I Can Group ครับ
อืม แล้วก็ที่สำคัญเป็นผู้บริหารที่เป็นต้นแบบได้ด้วยนะคะ สำหรับการลุยทั้งสองท่านน่ะ สู้จริง ๆ นะคะ แต่ทีนี้การเกิดแล้วก็ เอ่อ จะให้สำเร็จอะ มันคือเรื่องยากนะคะ เราจะต้องไปถาม เอ่อ ที่ปรึกษา บ บริษัทนะคะ ก็คือ ซี อี โอ ก็คือคุณภัททิยาพรรณ์นะคะ พชรอัศวกาล ท่านจะมาบอกว่า นโยบายของบริษัท แล้วก็เขาเรียกว่าหลักคิดหรือ เอ่อ เขาเรียกแนวคิดหลักคิดวิธีการทำให้มันสำเร็จนี่แหละค่ะ สำคัญมาก มีหลักคิดยังไงบ้างคะ?
Yes I Can Group มีทั้งหมด สาม บริษัทนะคะ
ค่ะ
ทำธุรกิจที่ผ่านมาก็หลายรูปแบบนะคะทั้งค้าปลีกค้าส่งทั้งธุรกิจ
อืม
network นะ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์นะคะที่เราได้พยายามนะคะว่า
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สอง ปี
อืม
ที่เราได้สัมผัสกับครีมดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ อืม
และชะลอวัยนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
product นะคะที่ที่ล้ำสมัยเพราะว่าใช้สมุนไพรไทยนะคะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะ เรายึดหลักสี่หัวใจสี่ห้องเลยนะคะ
อืม
โดยในส่วนสี่ห้องหัวใจเราให้ความสำคัญนะคะทุกส่วนเลยที่มีมิติของการทำธุรกิจเนาะเดินร่วมกันไปแบบมีความสมดุล
อืม
นะคะ อันที่หนึ่งคือผู้บริโภคเลยค่ะ ผู้บริโภคต้องได้รับสินค้าดี มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม
เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ อันนี้สำคัญมาก ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของเอ่อนักการตลาด
ค่ะ
นะคะหรือผู้นำซึ่งเราก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญเนาะในการดำเนินธุรกิจ
อืม
ผู้ผลิตและคู่ค้า
ค่ะ
คู่ค้าที่เราจะ ขับเคลื่อนการตลาดในทิศทางที่ไปได้ทุกมิติ ในเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วก็มีโรดแมพอย่างชัดเจนนะในเรื่องของยอดจำหน่าย
อืม ค่ะ อืม อืม
นะคะ ผู้ผลิตก็ยินดีที่จะทำให้เราเจ้าเดียว
ค่ะ
อันนี้คือจุดแข็งนะคะ
อา
แล้วสิ่งสำคัญคือมิติที่สี่ก็คือในเรื่องหัวใจเนาะ คือเรื่องของตัวบริษัท
ค่ะ
ตัวบริษัทเนี่ยจะต้องมีศักยภาพนะคะที่จะพัฒนา นะระดับโลกได้ด้วย
อืม
แต่ในเรื่องของการตลาดนะคะ อย่างที่บอกนะการตลาดของเราไปได้ทุกมิตินะเราเป็นไฮบริด
อืม
ต้องบอกว่าการตลาดแบบไฮบริดคือผสมผสานนะ ให้ลงตัวที่สุดนะกับยุคกับสมัยนะคะ
ค่ะ
ไฮบริดคือค้าปลีกค้าส่ง
อืม
ระบบลิขสิทธิ์เข้ามา แล้วก็ระบบ all sale เข้ามา เท่ากับว่าทุกมิติของการทำการตลาดนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เราไปขายในอีคอมเมิร์ซ นะทุกทุกแพลตฟอร์มนะคะ ช่องทางที่เป็นทีวีช้อปปิ้ง ช่องทางที่เป็น modern trade
อืม
ช่องทางที่เป็น ไฮบริด
ค่ะ
อันในในวันนี้ที่เราอบรมเนี่ยนะคะ คือระบบสมาชิกที่เป็นไฮบริด
ค่ะ อืม
นะคะ แต่ว่าทุกระบบนะจะถูกมารวมกัน
ค่ะ
ในเรื่องของยอดขายที่เป็น all sale
อ๋อ
นะคะแล้วระบบลิขสิทธิ์หมายความว่าอะไร คือเราจำกัดไว้นะคะ dealer ก็คือ เจ็ดสิบหก จังหวัด
ค่ะ
ห้าสิบ เขต รวมแล้วคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก
อืม
dealer
อืมเท่านั้น
เท่านั้น แล้วก็จะมีระบบตัวแทน
อืม
นะคะ ฉะนั้นนะคะ แล้วก็จะมี hub อีก hub
ค่ะ
hub เขาเรียกว่าระดับภูมิภาคอีกหก
ค่ะ
หก hub นะคะ
อืม
อันนี้คือแนวทางการตลาดที่เราคิดว่ามันเหมาะสมสร้างงาน
ค่ะ
สร้างอาชีพได้เพราะด้วยราคาสินค้า
อืม
นะคะการเริ่มต้นธุรกิจกับเราแค่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อา
นะคะ ก็สามารถทำกำไรนะ ขายปลีกได้วันละห้าร้อยบาท
ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้เราถือว่าเราสร้างคนได้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
การสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพมันต้องสามารถที่เข้าไปได้ทั้งภาครัฐ
ค่ะ
อ่า ภาคเอกชนแล้วก็ผู้บริโภคทั่วไป
อื ม อืม
พูดง่ายๆคือ บี ทู บี Business to Business
ค่ะ
Business to Customer Business to Government เป้าหมายการเติบโตนะ
อืม การเติบโต
เติบโต ร่ำรวย
อา
มั่นคง
อา
และยั่งยืน
ค่ะ
สี่อย่างนี้นะคะจะต้องทำให้
อา
เอ่อ เกิดขึ้นให้ได้
สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่มาเป็นสยามดีน่าตรงที่ว่า เอ่อ ได้ฟังแล้วอันที่หนึ่งเลย ผู้ผลิตที่ผลิตให้ต้องเป็น เอ่อ เอ่อ แหล่งหรือโรงงานที่มีมาตรฐานด้วย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือต้องทำให้เราที่เดียว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าการแข่งขันมัน มันเยอะมาก ทีนี้ค่ะท่านผู้ชมคงอยากจะรู้ของการก้าวเดินต่อไปว่า เอ่อ มีความมั่นใจหรือคาดหวังยังไงบ้าง เอามา มาที่ท่านก่อนดีกว่านะคะ ค่ะ
ครับก็
ค่ะ
การก้าวเดินต่อไปเนาะก็คืออ่ามันเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าสมุนไพรไทยของเรานะครับ
ค่ะ อืม
คนก็รับรู้ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าเขาเขาเรียกว่าสินค้ามันตอบโจทย์ในตัวของเขาเองอ่าส่วนหนึ่งแล้วก็เขาเรียกว่าสินค้ามีปากอ่ะ
อา ค่ะ ใช
<laughs> เขาก็สามารถที่จะอ่าบอกให้กับบุคคลทั่วโลกได้ในลักษณะนี้นะครับก็คืออ่าปัจจุบันนี้นะครับก็เราก็มีทีม
่ อืม ค่ะ
ที่ต่างประเทศนะครับก็ติดต่อมาหลายท่านนะครับ
อืม
แต่ปัจจุบันนี้เราก็ออกไป อย่างลูกค้าที่รู้จักกันอยู่แล้วประเทศลาว
ค่ะ
กัมพูชาอย่างนี้นะก็ตอนนี้ก็คือเขาได้เอาไปใช้ไปทดลองกันแล้วนะครับแต่ที่สำคัญที่ก็คืออย่างที่บอกอ่ะประเทศจีนเนาะ
อืม อาค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็เขาได้เอาสินค้าของเราไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็ตอนนี้ก็นับได้ก็
ค่ะอืม
ก็สองเดือนกว่าเนาะ
อ๋อค่ะ
ที่เขาเอาไปใช้เอาไปอะไรเขาก็ติดใจจนวันนี้นะครับเขาก็มีออเดอร์สั่งมา
อา ค่ะ
ก็พอสมควรนะครับ
อา
เขาจะขอขยายทุกมณฑลในประเทศจีนเราก็บอกว่าผลิตทันไหมเราก็บอกว่า
โอ้โฮ อืม
ทันแน่นอนเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าของไทยเนาะสมุนไพรไทยของเราตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะผลิตให้ทันอยู่แล้วเท่าไหร่เราก็ทัน
ค่ะ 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 อา ค่ะ อืม อืม โดยเฉพาะพี่ดาด้าจะดูแลในเรื่องของแผนการตลาด แล้วก็ระบบทุกอย่างเลย มีแนวทางแผนยังไงบ้างคะ?
คือในเรื่องของวางแผนระยะสั้นก่อน การตลาดของเราก็จะเป็นเชิงรุก
อา
เชิงรุกโดยกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ชื่อว่าปูพรมรุกพิฆาต
อะฮะ
อ่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะไปทุกหย่อมหญ้าของ
อืม
ของประเทศไทยเรา
ค่ะ
นะคะ อ่า โดยตอนนี้เรามีประมาณสาม เอ่อ สามสิบ dealer
ค่ะ
dealer ไหนมีความพร้อมหรือองค์กรไหนมีความพร้อมที่จะให้เราไปพัฒนาสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพเราก็จะเชิงรุกเลย
อืม อืม ค่ะ
นะคะ คือไปพบเลย
แล้วก็มีการ อ่า เทรนให้เขายังไง?
อ่า ถ้าเป็นองค์กรยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นองค์กร อ่า ที่มี อ่า องค์กรอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องให้องค์กรนั้น อ่า นัดคนเข้ามา
อืม
เข้ามา แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปให้ความรู้
อา
นะคะแล้วก็สอนวิธีการสร้างรายได้
อืม
อันนี้คือคือยุทธศาสตร์ที่เราจะปูพรมเนาะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายหลายที่มากเลยไม่ว่าจะเป็นแถวเขาเรียกมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ อืม
ที่จะส่งเสริมนักศึกษาแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่เราไปวันนั้นนะคะที่องค์การทหารผ่านศึก
ที่ อืม
เจ็ดแสนครอบครัวเราก็คงมีโอกาสได้ไปช่วยเนาะ
ใช่ ค่ะค่ะ
ช่วยให้ครอบครัวทางองค์การทหารผ่านศึกเนี่ยนะคะก็ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ
เป็น เอ่อ บุคคลสำคัญในองค์กรในสยามดีน่า ก็คือสร้างระบบที่มีมาตรฐานรองรับ การเดินต่อไปก็ยิ่งง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนยิ่งไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเตรียมความพร้อมไว้ให้หมดแล้ว แล้วเป็นสินค้าที่สร้างการยอมรับด้วยนะคะ คือทุกหย่อมหญ้าเราจะอะไรนะคะ จะปูพรม
ปูพรมลูกพิฆาต
จะปูพรมลูกพิฆาต
ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ของเขานะคะ เราจะเฝ้ามองดูว่าสยามดีน่าจะเติบโตไปถึงไหนนะคะ วันนี้ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ